เอาคือมีจีดีแต่ มายังมายัง ตาย เอามาให้ปลานกก็มากิน นะโอเคว่ากันไป นี่ทุกคนปลา นก พอแล้วอย่าตามมานะ แต่ก็น้ำมาอย่างกระดาษได้ ให้อาหารนกให้อาหารปลานะคะทุกคนโอ้มันย้อนแสงใช่ไหมคะ <laughs> ทุกคน มันย้อนแสงแมนบอ ภารกิจเบาๆทำไมปลาไม่ค่อยมีนะปกติปลามันจะเยอะกว่านี้นะ โอ้ยทุกคนทุกคนปลาดุกยักษ์ปลาดุกยักษ์ เดี๋ยวพี่ไปปล่อยอีกที่หนึ่งพี่ไม่ได้มาปล่อยที่นี่ โอ้ยตัวใหญ่จังเลย โอ้ปลาดุกเยอะแฮะ อืม มีแต่ปลาดุกอะ ปลาตะเพียนปลาตะเพียน ปลาตะเพียน อืมปกติมันจะเป็นปลา ปลานิลนะ แต่ทำไมวันนี้โอ้ เห็นแต่ปลาตะเพียนปลาสวายบอก ปลาสวายปลาดุกนะคะทุกคน แล้วก็นกนะคะ โอ้ว้าว อย่างนี้ต้องเอาขนมปังมาให้กิน แต่ ทางผ่านมันมีแต่อาหารอาหารเม็ด เนี่ยนกนกมันจะกินนะคะ อืม โอ้ยทุกคนทุกคนทุกคน การให้ การให้ยิ่งใหญ่ เป็นผู้ให้ยิ่งใหญ่ก็เป็นผู้รับเสมอนะคะทุกคนนะทุกคนจงเป็นผู้ให้นะ แล้วมันจะมีความสุข ความสุขที่เราได้ให้เขาอาทิเช่นเหมือนเราไปกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนอย่างเนี้ยนั่นก็ถือว่าเราให้เขานะ อืม แล้วเขาก็จะขอบคุณเราอืมเราอาจจะไม่ได้ตังค์ในการกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อน แต่ คนที่เราทำให้เขาเขามีความสุขนั่นก็คือบุญอืมเราไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียว บางคนบอกอยากทำบุญแต่ไม่มีตังค์ให้มากดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนที่ไหนก็ได้ถึงไม่ใช่ช่องพี่ช่องใครก็ได้นะคะถือว่าได้ทำบุญนะทุกคนนะเชื่อพี่อืม มาแล้วปลาปลาปลานิลมาแล้ว ปลานิลน้อยมาแล้วโอเคนะคะ ที่นี่คือเกาะลำพูสุราษฎร์ธานี มันเป็นบ่อน้ำจืดก็คือคนมาออกกำลังกายกันนะคะ อืมฝั่งนู้นก็จะเล่นวอลเลย์บอล อ่าสตรีเหล็กนะคะฝั่งนู้นสตรีเหล็ก อ้ายแต่ทางนู้น